ทักทายพี่น้อง นั่งเว้าโทรศัพท์อยู่ว่างหั้น แนมไปเห็นบักม่วงแอปเปิลเด้อพี่น้อง เห็นนะ ดกดกม่วงแอปเปิลแก้มก็แดงพุ่นนะ เป็นบักม่วงที่แก้มแดง แต่หน่วยคือคือกันกับหมากแอปเปิลพี่น้อง พุ่นนะสาม สามต้นเบิ่งต้นนี้เด้อพี่น้องพุ่น ลูกมันงามงาม พุ่นนะ แก้มแดงอ่องต้อง งามบ่พี่น้องพุ่นนะ ตอนนี้คือส้มส้มเด้ ลูกมันตอนดิบๆนี่ส้มแต่คันสุกแล้วหวาน ถ้าหวานแล้วมันถ้าสุกแล้วมันก็สีเหลืองพุ่นนะ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องหน่วยหนึ่งน่ะเกือบโลได้แหละ ต้นก็บ่สูง นี่ หน่วยนี้คือสิสุกแน่ละเหลืองๆ คือสิเหิมๆแน่ แก้มแดงปานสาวส่ำน้อยลูกก็คือบักแอปเปิลเนาะพี่น้องเนาะ คือคือเด้นะอันนี้เขียว สองหน่วยนี่เหลืองละ พุ่นน่ะเอ้ย แนมมาแต่ไกลๆสีแดง แดงอมชม